ฮัลโหลที่นี่มีใครอยู่ไหมเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยมีใครอยู่ไหม อ่าฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย เอ่อลองเดินไปรอบๆดูสิ โอเค ฉันเดินไปไหนดี โอ้นั่นมันคืออะไรกันน่ะผ่านหน้าฉันไปน่ะนั่นอะไรอ่ะ ที่นี่มีใครอยู่ไหมฮะ เฮ้ย เฮ้ยมีคนอยู่แล้วเนี่ย เอ๊ะน่าเสียงใครน่ะ เอ๊ะใครอยู่ไหม ฮัลโหล เอ้านายชื่ออะไรเหรอ เอ๊ะมีใครอยู่ข้างหลังฉันเนี่ย เฮ้ยสวัสดีนายชื่ออะไรเหรอ เออฉันชื่อเขียวนะ หรือว่าเรียกเขียวเข้มก็ได้นะ ชื่อจริงฉันละเขียวเข้ม ส่วนนายล่ะชื่ออะไร ฉันเหรอ ชื่อส้มน่ะ เรียกฉันว่าส้มแมนก็ได้นะ ชื่อจริงฉันเอง แล้วที่นี่มีใครอยู่ไหมนายเห็นใครไหมเนี่ย ฉันไม่เห็นใครเลยอ่ะฉันเพิ่งมาที่นี่ฉันรวม เอ่อใครก็ไม่ฉันเหมือนฉัน มาอยู่ที่นี่ยังไงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงก็ไม่รู้ เหมือนฉันจะถูกวาร์ปมาที่นี่นะ แล้วนายรู้จักคนที่สร้างโลกนี้ไหมล่ะ โอ้ฉันไม่รู้เลยฉันก็เพิ่งวาร์ปมาตรงนี้เองล่ะ เหรอ เอ้ยนั่นนายเหรอส้ม ส้มแมน เอ๊ะเอ๊ะ มันเสียงใครน่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ส้มแมนหรือเปล่าน่ะ มันใครน่ะ อ้าวสวัสดีข้าวโพด นายมาทำอะไรนายมาทำอะไรที่นี่เหรอ ฉันก็ ฉันก็โดนว้ามาที่นี่เหมือนกันเอาเลยฉันได้ยินนายพูดมา อ้าวแล้วใครน่ะ ตัวสีเขียวน่ะ อ๋อคนนี้เหรอเขาชื่อเขียวน่ะเขียวเขียวเข้มน่ะชื่อจริงเขาเอง เหรอ เหรอยินดีที่ได้รู้จัก ส่วนฉันชื่อข้าวโพด เออเรียกฉัน เท่าข้าวโพดขาวก็ได้ข้าวโพดเหลืองก็ได้ฉันมีหลายร่างอ่ะ นี่ฉันพาเพื่อนมาด้วยแหละมาดูสิ เฮ้ยนายพาใครมาน่ะ โอ้นายพาใครมา นี่ไง เออสวัสดีฉันชื่อ แอปเปิลโนโซน่ะ เออทำไมนายชื่อแปลกๆน่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ ชื่อโคตรแปลกเลยแอปเปิลโมแมนอะไรเนี่ย นั่นแหละชื่อเขาชื่อจริงเขาโซลีด้า โอ้ยชื่อบ้าเลยเนี่ย โอ้โห ตัวละครตัวนี้ได้ถูกลบไปเมื่อปีสองพันยี่สิบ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 เออฉันโดนลบไปแล้วอ้าวเพื่อน อ้าวเพื่อนฉันหายไปไหนเนี่ย อยู่ดีๆก็ว้าร์ปหายไป ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็เพิ่งเห็นเพื่อนนายวาร์ปไป เออตามมาด้วยอ่ะ ส่วนนาย มา ตาม อะไรที่นี่ ฉันก็บอกไปแล้วว่าฉันเพิ่งว้ามาที่นี่ โอ้ก็ติดโฆษณา ส่วนปืนด้านหลังนั้นคือปืนอะไรเหรอนั่นอ่ะอ๋อไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรไม่เห็นไม่มีอะไรอยู่ในโลกนี้หรอก ใครบอกว่าไม่มีอะไรอยู่ในโลกนี้ฉันจะฆ่าแกไอ้อ้วนแมน ไอ้กระจอกอ่ะปืนก็หายไปไหนอ๋อเห็นละ เตรียมยิงไป Speed in the or Hamas oil on me เตรียมยิง